คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่ 24 กุมภาพันธ์ หนังสือเล่มเดียวของโลก 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 16 ถึง 17 พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง
ในพระธรรม2ทิโมธีบทที่3ข้อ16ถึง17บอกเราว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์เพื่อเราทั้งหลายจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง คำว่าการดี นั้นเล็งถึงชีวิตแห่งความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน เมื่อเราเชื่อและดำเนินชีวิตตามหลักการของหนังสือเล่มนี้ ซึ่งก็คือพระคัมภีร์ที่เป็นพระวจนะของพระเจ้า การที่เราสะสมพระคัมภีร์ไว้ในบ้านของเราที่มีการแปลในหลายเวอร์ชั่นหลายขนาดอยู่ในชั้นหนังสือ ไม่ได้หมายความว่าพระวจนะจะมีคุณค่าสำหรับชีวิตของเราได้ แต่เราต้องให้พระวจนะสะสมไว้ในหัวใจของเรา ในบรรดาหนังสือต่างๆที่ดูเหมือนว่ามีปัญญาแต่ไม่มีเล่มใดเทียบเท่าปัญญาของพระเจ้าได้ พระองค์ได้ทรงสำแดงพระปัญญาของพระองค์เอาไว้ในพระคัมภีร์ โดยการดลใจให้ผู้เขียนเขียนตามพระประสงค์ของพระองค์เพื่อสำแดงพระปัญญาของพระองค์แก่เรา ในพระธรรม2เปโตรบทที่1ข้อ21บอกเราว่าผู้เขียนพระวจนะไม่ได้เขียนโดยเอาความคิดของเขาเองที่เป็นมนุษย์แต่เป็นความคิดของพระเจ้า พระคัมภีร์เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ดลใจโดยพระวิญญาณของพระองค์แก่ผู้เขียนเพื่อให้เขาเขียนตามพระประสงค์ของพระองค์ นอกจากการที่พระเจ้าปรารถนาเปิดเผยให้เรารับรู้การทรงสร้างอันยิ่งใหญ่ของพระองค์แล้ว พระเจ้าปรารถนาจะเปิดเผยให้เรารับรู้ถึงความรักของพระองค์ เมื่อเราผิดพลาดให้กลับมาสู่อ้อมกอดของพระเจ้าและได้เห็นการจัดเตรียมพระพรนานาประการที่มีอยู่ในแต่ละหน้าในพระคัมภีร์ให้เรารับทราบเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าทรงสำแดงพระปัญญาของพระองค์ เมื่อเรารู้จักพระเจ้าก็คือพระวจนะของพระองค์ และพระเจ้าก็ไม่ได้ปล่อยให้เราอ่านพระคัมภีร์แบบไม่รู้เรื่อง หรือตีความตามลำพัง แต่พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราทั้งหลายเพื่อให้เราได้รู้โดยรับรู้ผ่านทางการสอนจากพระองค์ อยู่ใน2เปโตรบทที่1ข้อ20ถึง21พระเจ้าจะให้พระวิญญาณของพระเจ้าสอนความล้ำลึกของพระองค์ที่ปิดซ่อนอยู่ ให้กับเราให้เราได้รับทราบพระประสงค์ของพระองค์ว่า พระองค์ปรารถนาอวยพระพร และปรารถนาให้ชีวิตของเราจำเริญขึ้นอย่างไร ใน1โครินธ์บทที่2ข้อ10ถึง16 เมื่อเราทราบเช่นนี้แล้ว ขอหนุนใจให้พี่น้องหยิบพระคัมภีร์มาอ่าน มาใคร่ครวญ มาศึกษา และใช้เวลากับพระวจนะอย่างสม่ำเสมอทุกวัน เราต้องจัดสรรเวลาให้กับพระคัมภีร์ แม้ว่าบางครั้งเราอาจจะเหนื่อย แต่ว่าคุ้มค่ากับการจ่ายราคาเวลาของเราอย่างแน่นอน สิ่งนี้จะเป็นพรอันมหันต์ในชีวิตของเรา ถ้าเราไม่เมื่อยล้าในการกระทำดี เราจะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร เหมือนที่กาลาเทียบทที่6ข้อ9ได้บอกเราไว้
จัดสรรเวลาให้พระวจนะของพระเจ้าสะสมไว้ในหัวใจของเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ในพระคัมภีร์ ขอให้ลูกจัดเวลาอ่านพระคัมภีร์ในทุกวัน เป็นการสะสมพระวจนะในชีวิตของลูก เพื่อลูกจะเติบโตขึ้น และดำเนินชีวิตอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน